เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายนิพพานะปัจจโยโหตุ อนุโมทนาสาธุการ นอกจากนั้น ก็มี คุณพ่อชาลี คุณพ่อชาลีคุณ วิไลวัน
อันนี้เพิ่นหมู่บ้านนี่ครับเพิ่น
สนามเหล่า
ทำไปครับ
คุณ มัลลิกา พรหมน้อยคุณ พ่อคำพา แม่ปราณีสารมูล คุณถนอม คุณบานเย็นโสคำพา เด็กหญิงนิชานันสนามเหล่า เด็กหญิงพิ พิชยาภา แซ่ลิม เนาะพี่น้องบ้านพระนา บ้านพระน่าน หมู่สิบ ตำบลพะเหลา อำเภอพะนา ห่วมถวายปัจจัย
ว่านนี้ครับ
สร้างบำรุงพระศาสนานี่ สองพันสามร้อย บาทแต่เมื่อวานนี้ นั่นก็แม่ใหญ่หนูกาดบารมีพร้อมด้วยบุตรหลานร่วมทำบุญค่าน้ำมันรถ จำนวนสี่ร้อยบาทอุทิศให้ พ่อใหญ่หนูพูน บารมีในอำนาจบารมีในเรื่อง วิสุทธิยาญาติ ทุกภพทุกศาสตร์ตลอดเจ้ากรรมนายเวรว่าสัน แล้วกะนางผ้า วิดีพิลม ทำบุญสำระหนี้สงฆ์ค่าน้ำค่าไฟ จำนวนห้าร้อยบาทและร่วมถวายภัตตาหารเช้า แด่พระสงฆ์และ น้ำดื่ม นอกจากนั้นก็มีเมซี่ สายพินศรีสมบัติ พร้อมญาติญาติ ทำบุญกันเทศ
หมู่บ้านนี้ครับ
เมื่อวานนี้อุทิศให้คุณบิดร คุณมารดาปู่ย่าตายาย ผู้ปรึกษาอาจารย์ญาติสนิทมิตรสหายตลอดทั้งผู้มีประการคุณทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลายนิพพานะปัจโยโหตุ อันนี้ก็คุณยาย บัวสอน พ่อศักดาแม่รัตนาพรพ้นบุภา พร้อมลูกลูกหลานหลานห่วมทำบุญทุกอย่างในวัดบ้านเก่าบ่ออุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็พอ คุณปู่ท่องใบ พ้นบุภาแล้วก็ญาติญาติผู้ล่วงลับไปหนึ่ง เก้าเก้า
อันนั้นเมื่อวานครับ
อันนี้หมู่บ้านนี่แม่นบ่
มัน มันบ่ได้เขียนรายชื่อกรุณาอีกจักรอบหนะครับผมบันทึกเสียงบ่ทันครับ <laughs> ขอโทษครับ
เอาพระมหาธนาวุฒิ พระมหาธนาวุฒิเพิ่นเกิดวันที่ ยี่สิบแปด อายุเพิ่นครบ ยี่สิบเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดอายุครบยี่สิบแปด เนื่องในวันขายวันเกิดเพิ่นก็เลยทำบุญพระมหาธนาวุฒิโกวิโท ทำบุญสร้างศูนย์บริจาคโลหิตสามร้อยบาท บำรุงธาตุขันธ์พระคุณหลวงตาหนึ่งร้อยบาทบำรุงพระศาสนาหนึ่งร้อยบาทรวมเป็นห้า ร้อยบาท เนื่องในวันคล้ายวันเกิดนอกอุทิศให้ บุญกุศลให้แก่โยมพ่ออุทัยโยมแม่อุทิศพรทิพย์ และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย นิพพานะปัจจโยโหตุ เนาะ เวลา เพิ่นโอนเข้าบัญชีศูนย์บริจาคโลหิตนี่สามร้อยบาทเนาะโอ้ง่ายแต่เนาะสมัยเนาะโอนเวลา ยี่สิบสองจุดสามเจ็ด นะวันที่ยี่สิบหกมิถุนายน อ่ะอันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการผู้เกิดเมื่อนี้ก็อยู่ดีมีแห้งแข็งแรงสุขภาพร่างกาย อุดมสมบูรณ์มั่นยืนในศาสนาครูบาอาจารย์ก็คือสิมาพร้อมแล้วเพราะนั้นมื้อนี้บ่หลายใหญ่ห่างเพิ่นว่าสันแล้วแต่เช้าว่าซั่น อันนี้เกือบสิเจ็ดโมงแล้วเพิ่นว่าสันแล้วแต่เช้าแล้วแล้วก็สิได้เดินทางไปร่วม บุญกุศล ทาง วัดบ้านหนองคุณ ยันพระครูร่องอำเภอ ม่วงสามสิบ นะว่านั่นก็ พี่น้องสุผู้สุคนก็อยู่ดีไม่แห้งสุขกายสุขใจอายุมั่นขวัญยืน โชคลาภร่ำรวยมั่งมีสีสุข ด้วยกันจงทุกท่านทุกคนเทอญ ยะถาวาริวหาปุราบาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนระโสยะถามณิโชติ ระโส ยะถา สัพเพ ติโย วิวัฏทันตุสัมภโร โค เวนัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี เท คายโยโกภวังอภิวันทนาสิ ริสเน จังวุฒานปัจจาย โน จัตตาร ธรรมาวัฏทันติอายุวันโน สุขัง ภารังเทียเส ถิทานังราพังโส ทิภาคยังสุขังพรังสิริอายุจวันโน จะโพ ขังวุฒิจยัสสวันสตวันสังจา โยจะเจวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังครังราขันตุสัมมเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นัสทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังครังราขันตุสัมมเทวตาสัพพธัมมานุภาเว นัสทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังครังราขันตุสัมมเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต อิมินาบุญญกัมเมนะอุปัชฌยา พระอาจาริโยปกราชมาตาปิตาจยาตกาปิยามะมังสุริโยจันเทมราชากุณวันตานราปิจา จะอินทาจตุโรกปาราชเทวตายโมเมตามนุสสะจมัจจตาเวริกาปิจาสัพเพสัตตาสุขิหนตุปุญญัง นิเมสุขังจติเวทังเทนตุเขปังปะเปทโวมาตังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินา เสนาจากเกปาหังสุระเพเจวะตันุปาทานาเชทานังเยสันตาเน ธัมมายาวะนิพพานโตมะมังนัสสันตุสัพพทาเยวายทัสโตภเวภเว สติปัญญาสัลเลโกวิริยมินามาราระพันตุโนกาสังกาตุญจะวิริเยสุเมพุทธาธิปะ นาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมัง มาโรกาสังละพันตุมา พอออกเฮาก็ทำหน้าที่ ยก สำหรับภัตตาหาร เมื่อนี้ว่าเพิ่นว่าเป็นเขาย่าซ่าย่าคู่ว่าซั่น <laughs> เขาย่าคู่ ถวายพระคุณเจ้า แล้วแล้วย่ำเพลเด้อค่ะเด้ อย่ำเพลแม่ออกก็มีเพลนะมื้อนี้เด้ อย่ำเพลก็มา รับภัตตาหารเพลเด้อค่ะหน่อยเด้อผู้อยู่วัด เอาพ่อออก
อาจารย์ ผม พาหลานมา ว่าสิมาอยู่นำจักมื้อสองมื้อว่าบวช
มาอยู่น้ำ
ครับ
มาอยู่จักมือสองมือ
นี่ ลูกหลานมา ว่าแล้วแต่อาจารย์
สิมาใบเอาไว้บวชแม่นบ่
บวช ก็สิพามาบวชแหละจักอันมื้อ จัก อาทิตย์หรือไรนี่ล่ะเขาจะ สมัครงานนี่
สิบวชหยังบวชขาวบ่หรือบวชเหลือง
บวชเหลืองนี่ครับ
บวชเหลืองคุยกับหลวงตาเรา
คุยเมื่อเมื่อ วันที่เท่านั้นมา
อืม
วันศุกร์เนาะ ก็วันศุกร์มา
เออเอา
มาคุยกับเพิ่นแล้วเพิ่นว่า
คุยกับแล้ว
เอามามื้อนี้ว่าซั่น
อืม
มามา อยู่นำจัก มื้อสองมื้อก็
จังบวช
บวชครับ
เออ เอาตามสบายอยู่ดีมีแห้งสุขกายสุขใจเด้อ
มีปัจจัยเด้อปัจจัย
เออเอาเขียนให้แน่ เอาใส่ซองใส่ละเบิ่งอยู่เบิ่งอยู่ในใต้หนังสือมัน มีซองบ่อยู่หั่น
นี่
นั่นแหละใต้สมุดเออหยิบมามาอ่องมาใส่แล้วก็เขียน มันจึงได้อ่านอนุโมทนาต้องรู้จักชื่อเสียงเรียงนาม เทวบุตรเทวดาเพิ่นได้อนุโมทนานำ พี่น้องก็ได้อนุโมทนานำได้บุญนำกัน ยกถวายนะครับถวายแล้วก็ฉันนะครับ ฉันให้อิ่มนะครับ หรือว่าจะพอประมาณพอยังอัตภาพให้เป็นไป ครับ ตอนเพลก็มีเพลนำไม่ออกเด้อผู้ใดบ่อยากบ่ทราบ ก็มาเพลนำกัน
ซื้อ ซื้อไว้ซื้อหยัง
มาเพลครูบาอาจารย์ผู้อยู่ ผู้อยู่วัดนะ ผู้อยู่วัดก็มีมันมีเพลเมื่อนี้ อ่ามันจัดเพราะว่าตอนเช้าอาหารเบาๆส่วนหกสิบรูป จะไป บ้านหนองคุณไปฉันเพลบ้านหนองคุณ แต่ว่ารถหกล้อสองคัน
เขียนแล้วเขียนแล้วนั่น
มันสิบ่ปานปลากระป๋องคนบ่อาตมาว่า
โอ้
คันละสามสิบคน ออกมาแล้วเสียทรงเบิดเปเลเศษผู้คนถือหมู่เบียด
ผู้เจ้าผู้ละรอบ
<laughs> เนาะ อ่าแต่ว่าหลวงตาบ่เอารถแดงไปจะขั้นบ่ว่าซั่นโอ้ หรือแม่น ไปขี่น้ำหลวงตา หาหกรูป
เขียนพอน้ำ
ก็สิ ก็เหลือหลายคือเก่าหั่นล่ะเบิดบ่เบิดก็จังไดก็
ใจเด้อครับเด้อ
เบิ่งกันเอาเด้อขนาดเด้อ เอาย่ำขึ้นรถรถหกล้อสองคัน ขึ้นแล้วคันมันแน่นแน่จังน้อยกันย่านบ่ไหวก็เอาเสื้อขาวมาหัดดึงไว้ดีๆ <laughs> ปานผูกเฟี้ยงหุ่นจิ้วกองร่องเลยก็ถือว่า <laughs> คันละเศร้าก็รูปสามสิบเนาะ
ไปเบิดเลยบ่อาจารย์
กับบ่ไปเบิดยังอยู่ ไปหกสิบรูปส่วนครูบาอาจารย์ผู้อยู่วัดจะอยู่เด้อ เอา
คนใส่น้ำอยู่บ่
เอามีพอบุญมี
หงสา
หงสา
บรรทายยังขึ้น
เอาคือนามสกุลหงสาปันพ่อใหญ่สมานหงสาเด้อ
เชื่อญาติกันเหรอครับ
เคยญาติกัน <laughs> คุณแม่ จีราภา ลำปาไส้หรือจำปาไส้
จำ จำปาใส่ครับ
จำปาไส้เนาะอ๋อจอจานหามันหัวลงโพด <laughs> เลยอ่านเป็นลำจำปาไส้พอไส้นาคสีโสภา แล้วก็นาย อะ อธิวัฒน์ อธิยิ่งใหญ่ วัดผู้ ผู้ เจริญอย่างยิ่งใหญ่นะศรีโสภา นะพ่อใหญ่เพิ่นนำลูกชายหรือหลานชาย
ร้านครับ
หลานชาย มาเพื่อสิได้อุปสมบทในพระศาสนาเนาะเพราะฉะนั้นก็ อนุโมทนาสาธุเพิ่นบำรุงวัดหนึ่งร้อยบาท พี่น้องก็ กินข้าวกินปลาแล้วก่อนเด้อ เอาตามสบายโอ้นั่งคนละเก้าอี้โซฟาก็ได้นั่งนั่นก็ได้เดี๋ยวครูบาอาจารย์รับภัตตาหารเช้าแล้วก็ญาติโยมก็จังค่อยยังกินข้าวกินปลาเออขันดอกไม้ยกไปตั้งบูชาทั้งคนเด้อ เอา อนุโมทนาสาธุการนะพี่น้อง อ่าแม่ซี่ถ้าแม่ซี่ก็จะเริ่มครูบาอาจารย์น้ำเพี้ยนเด้อเด้อปฏิบัติ <laughs> พระไปมันน้องคุณเบิดเด้อสบายเฮาปฏิบัติ มันบ่แม่นเด้ <laughs> สบายเฮาว่าซั่นเฮ็ดกินแต่เฮานี่ล่ะปฏิบัติบ่แม่นเด้ <laughs> เด้อมีเฮ็ดเพี้ยนถวายครูบา
อาจารย์นั่นมื้อมื้อสิบวช มื้อมื้อมื้อใดก็ได้บ่หรือจั่งใดอาจารย์
มื้อใดก็แล้วแต่หลวงตาเพิ่นว่าง คันหลวงตาเพิ่นกำหนดมื้อใดก็ เพิ่นสิบอก นะเพิ่นสิบอกเพราะว่า ก็หลวงตาคันเพิ่นเว้าเพิ่นก็สิบวชให้คันสิบวชไว้เพิ่นก็บวชไว้นะ
ก็ว่าสิบวชไว้ประมาณวันวันพุธนี่ล่ะหรือใดนี่
บวช เออ
ครับเพิ่นก็เว้ากับเพิ่นอยู่ดอกเพิ่นก็ว่าวัน
เออเออ
ประมาณวันพุธว่าซั่นล่ะ
เดี๋ยวกินข้าวกินปลาแล้ว แต่ว่ากับหลวงตาก็สิไปบนน้องคุณ
โอ้เพิ่นอยู่พุ่น
เออบ่เป็นหยังนาคนาคก็อยู่นี่นะนำครูบาอาจารย์
ครับ
พี่เถียนอยู่อยู่พี่เถียนพี่เถียนบ่อยู่เนาะ
ก็ขอฝากขอฝากอันนั้นให้เพิ่นอยู่พี่ได้
อยู่แต่ เออเดี๋ยวสิมอบให้
เพิ่นนาคพระ ครับ
มอบให้ครูบาอาจารย์เพิ่นดูแล
ครับ
หาสุดผงสุดขาวให้ โกนผม พระศรีพร ศรีพรมาอยู่เลยเนาะ เดี๋ยวจะพานาคไปเบิ่งหม่องอยู่หม่องเศร้าเลยเด้อ ฉันแล้ว กินข้าวแล้วก็ละ ฝากผู้อยู่ให้ดูแล พ่อนาคให้นำ มาบวชมื้อนี้หลวงตากันสิไปหนองคุณก็สิกลับมาตอนเพลแล้วนะ เนาะท่านบอกแล้วก็สิไปสันซะได้บัดนี้พี่น้องก็อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อ พุทโธธัมโม